ใครคอมเนี่ยมีปัญหาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่ ซี พี ยู ติด ติด พัดลมไม่ติด วันนี้ผมมีวิธีแก้ปัญหาคอมที่พัดลมมันเสียให้ ก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องจิรานนท์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับทุกคน วันนี้ถ้าเกิดสมมติใครเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พัดลมไม่หมุนเนี่ยนะอย่าเอาไปทิ้งไว้ทุกคนไอคอมพิวเตอร์พัดลมเนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาที่มันไม่หมุนได้ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปแก้ไขปัญหาคือเราเนี่ยจะต้องถอดใบพัดของมันออกมาก่อน แต่ผมแนะนำก็คืออย่าเอาไปทิ้งนะทุกคนเสียดายมากเลยคือใบพัดของมันอ่ะมันยังใช้ได้อยู่ทุกคนครับให้ดูคอมพิวเตอร์ของผมรุ่นเก่าแล้วแหละแล้วก็เครื่องเก่าๆเลยเนี่ยเห็นไหมฝุ่นเยอะแล้วก็อะไรเงี้ยแต่มันยังสามารถใช้ใบพัดของมันอ่ะได้อยู่นะถ้าใครเอาไปทิ้งเนี่ยผมบอกเลยว่าเสียดายโคตรๆวิธีแก้ก็คือเดี๋ยวเราจะทำการแกะออกมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมมันถึงมันไม่หมุนมันมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างที่มันทำให้มันหมุนเองผมก็แกะออกมาก่อนเลยนะทุกคนครับแกะโดยการขันน็อตออกมาเป็นใบพัดคอมพิวเตอร์ของผมนะนี่เห็นไหมทุกคนจะดูว่าทำไมมันถึงไม่หมุนดูดิเนี่ยผมแค่สะกิดนิดเดียวอะ เห็นไหมมันฝืดมากเนี่ยดูดิ นี่ขนาดผมเอาอันตั้งลงแล้วนะ เนี่ยมามันฝืดมากจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เสียทุกคนครับมันแค่เหมือนแบบพอเวลามันมันหมุนจนหมดหมดแล้วอะแล้วน้ำมันของมันที่อยู่ข้างในตรงเนี้ยคือมันหมดไปแล้วอะมันก็เลยทำให้ใบพัดตัวเนี้ยมันหนืดขึ้นเห็นไหม เนี่ยเริ่มเริ่มอะเริ่มเริ่มจะมีแล้วผมก็ขยับหน่อยอย่างเงี้ยเริ่มจะมีแล้วเห็นไหมก็เริ่มหมุนได้แล้วแต่มันก็ยังฝืดอยู่เห็นไหมหมุนได้แป๊บเดียวดูดิ หยุดแล้ว เห็นไหมทุกคนเพราะงั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้ก็คือเอาน้ำมันอะไรก็ได้น้ำมันพืชน้ำมันพืชก็ได้นะผมก็เคยลองแล้วน้ำมันพืชใช้ได้หรือว่าโซเนกอะไรเงี้ยใช้ได้ทุกคนนี่มันจะมีรูของมันนี่ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมรู รูอย่างเงี้ยก็คือเราเนี่ยสามารถหยอดน้ำมันโซเนกอะไรเงี้ยเข้าไปได้เลยนะฉีดเสร็จปั๊บแล้วก็ปิดแล้วก็ทำการหมุนแค่นี้เองทุกคนพัดลมก็จะกลับมาใช้ได้แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะสาธิตให้ดูว่าทำยังไงนะเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำให้ดูกันไป มาครับทุกคนเราก็เอาตัวนี้นะนี่เปิดไว้ก่อนแล้วมันจะมีรูตรงนี้เห็นทุกคนติ๊กเกอร์ผมจะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมมันจะมีรูตรงกลางตรงนี้เนี่ยแหละคือรูที่สามารถทำให้มันเนี่ยหมุนได้ก็คือเราเนี่ยเอาสแน็คฉีดเข้าไปในนี้หรือน้ำมันพืชผมเคยลองน้ำมันพืชก็ใช้ได้เหมือนกันฉีดเข้าไปในนี้เลยใส่เข้าไปเลยแล้วมันก็จะหมุนของมันเองนี่นะอันนี้คือโซแน็กนะผมก็ทำการเป่าไปเลยนะ ฉีดเข้าไปก่อนนิดนึงไม่ต้องเยอะทุกคนถ้าเยอะแล้วมันจะไหลเกินไปเห็นปะเห็นปะ อ่ะทุกคนดูดิ เนี่ยนิดเดียวติ้วเลยเนี่ยเห็นไหมทุกคนนิดเดียวนะผมฉีดเข้าไปแค่นิดเดียวเองติ้วเลยเราค้นดูก่อนข้างในเป็นยังไงเนาะ นี่ มันก็จะเยิ้มๆหน่อยแต่สามารถใช้ได้นะทุกคนมันไม่ทำให้ไฟช็อตนะเราก็เช็ดแค่นี้เองทุกคนเนี่ยคือวิธีการทำมีแค่นี้เห็นปะ เนี่ยดูดิแล้วเราก็ทำการโยกก่อนนะ ให้น้ำมันมันเข้าไปในส่วนที่มันเป็นการหมุนของมันนี่นี่ก็ดูดิอ่ะผมผมตั้งเงี้ยตั้งเงี้ยหมุนติ้วเลยเห็นปะ นี่ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันดูดิว่ามันจะใช้ได้ตามจริงหรือเปล่านะว่าฉีดโซเน็กเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ไอตัวนี้เนี่ยหมุนได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปทดสอบกันไปเอามาทุกคนเรามาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันว่ามันจะสามารถใช้ได้จริงป่ะนะแค่ฉีดโซเน็กเดี๋ยวผมเปิดเครื่องแล้วนะหนึ่งดูนะ อ่านี่ไฟติดแล้วเห็นไหม เห็นไหมทุกคน พัดลมหมุนแล้วนี่ผมเชื่อมต่อจากเห็นไหม เออเนี่ยแหละทุกคนครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งนะเพราะมันยังสามารถใช้ได้อยู่นะทุกคนเป็นไงทุกคนเออนี่ก็คือคอมเก่าที่พัดลมมันเสียแล้วอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ได้เสียเพราะว่าไฟมันไม่เข้านะมันเสียเพราะว่ามันฟืดเลยทำให้มันไม่วิ่ง เนี่ยทุกคน โอเคครับทุกคนนี่เป็นไงไม่จำเป็นต้องทิ้งนะเพราะว่าเสียดายทุกคนถ้าเกิดสมมุติเราเอาใบพัดอะใบพัดมันใช้ได้อยู่อะแล้วสมมุติเราเอาไปทิ้งอะมันก็เสียดายทุกคนมันมันไม่ได้เสียเพราะว่าไฟฟ้าวงจรมันหายไปนะมันแค่ฝืดจนมันไม่สามารถวิ่งแม่เหล็กมันวิ่งไม่ได้ไงแม่เหล็กมันก็มันคือมันก็วิ่งอยู่แหละแต่มันก็ คือมันจะไปแต่มันไม่ไปอ่ะมันเหนื่อยเราถึงต้องใช้พวกน้ำยาโซเน็กอะไรเงี้ยหรือว่าน้ำมันก็ได้หยอดลงไปให้มันมีความปืดหรือว่าให้มันเป็นแบบชั้นน้ำมันเกาะไว้ก่อนนะเพื่อว่ามันจะได้วิ่งได้เออแล้วผมก็ฉีดเข้าไปอย่างเงี้ยตลอดแหละใช้น้ำมันพืชก็ได้ถ้าเกิดสมมติบ้านใครไม่มีโซเน็กนะน้ำมันพืชก็ได้น้ำมันพืชที่พ่อแม่เขาทอดไข่เงี้ยแล้วก็เอามาใส่เลยเฮ้ยให้ในครัวเงี้ยเอามาใส่เลยผมก็เคยทำเหมือนกันมันก็ได้เหมือนกันมันก็อย่างเงี้ยแหละแล้วก็มันจะดูได้ประมาณสักหลายเดือนอะแล้วก็จะแห้งแล้วก็เราก็ต้องมาใส่ใหม่เหมือนกันนี่แหละก็คือการทำใบพัดพัดลมถ้าเกิดสมมติบ้านใครนะแบบมีคอมแล้วมันพังเงี้ยมันเสียเงี้ยเราสามารถแก้ไขโดยการใช้น้ำมันพืชถ้าเกิดหรือว่าใครมีโซเน็กก็ใช้โซเน็กฉีดได้ก็จะง่ายกว่าถ้าอีกอันนึงหรือว่าไฮคลาสไปเลยใช้น้ำมันเครื่องไปเลยอันนั้นก็จะอยู่ได้นานอีกกว่าหน่อยแต่โซเน็กส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ได้สักพักหนึ่งเพราะว่ามันเป็นน้ำมันที่มันเป็นน้ำมันเป็นแบบว่าสเปรย์ฉีดแต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบว่าน้ำมันแล้วยิ่งเกาะนานๆนะมันก็จะแห้งช้ากว่าแต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่เลยเนี่ยก็จะสภาพแบบนั้นมันไม่วิ่งอ่ะทุกคนมันเหนื่อย เราจึงต้องทำให้มันไม่เหนื่อยทุกคนเลยการใส่น้ำมันเข้าไปนี่แหละทุกคนครับถ้าเกิดสมมติใครมีคอมที่เสียแล้วเนี่ยสมมติเป็นพัดลมเสียเงี้ยสามารถเอาน้ำมันมาใส่ได้นะอย่าไปทิ้งทุกคนเสียดายของครับเออสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละให้เป็นความรู้สำหรับคนที่คอมเสียหรือว่าพัดลมเสียเนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่อง Jiranon ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ติดตามได้ล่ะคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม